4 ราศีดวงดีเรื่องการเงินและโชคลาภแบบเนื้อเนื้อเน้นๆกราฟดวงการเงินพุ่งทะลุเพดานเมื่อจังหวะดวงขึ้นใครก็ต้านไม่อยู่ดวงชะตาของทั้ง 12 ราศีในช่วงเดือนนี้พบว่ามีอยู่เพียง 4 ราศีเท่านั้นที่ดวงชะตาดีโดดเด่นปังสุดพลังในด้านการเงินรายได้มากมายมั่งมีแถมมีโอกาสได้ลาภอีกต่างหากก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้างให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 4 ราศีดวงดีเรื่องการเงินและโชคลาภแบบเนื้อเนื้อเน้นๆได้แก่ ราศีพิจิกผู้ที่เกิดวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมสำหรับชาวราศีพิจิกมีโอกาสขยับขยายฐานะจากคนธรรมดากลายเป็นเศรษฐีได้เพราะรับทรัพย์จากหลากหลายทางรายได้ในช่วงนี้จะดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับหยิบจับอะไรก็กลายเป็นเงินเป็นทองได้ทั้งสิ้นหากวางแผนเก็บออมหรือลงทุนได้ดีจะขยับฐานะดีขึ้นในไม่ช้าโดยเฉพาะชาวราศีพิจิกที่สะสมแต้มบุญมามากก็จะยิ่งมีลุ้นโชคลาภก้อนใหญ่เกินความคาดหมายอีกด้วยหากใครที่ไม่ได้เน้นเรื่องการเสี่ยงโชคก็จะมีโชคจากการงานมากพอตัว ราศีกันย์ผู้ที่เกิดวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคมชาวราศีกันย์ดวงของคุณกำลังจะมีข่าวดีในด้านการเงินในไม่ช้าโดยเฉพาะในช่วงเดือนนี้เรียกว่าเป็นช่วงแห่งการกอบโกยเลยก็ว่าได้หากใครทำงานประจำจะมีโอกาสได้รับผลตอบแทนหรือรายได้ที่เห็นแล้วชื่นอกชื่นใจหากใครที่มีอาชีพเสริมเพิ่มเติมหรือมีการค้าขายมีธุรกิจเป็นของตัวเองราศีกันย์จะมีโอกาสได้กำไรงอกงามเกินความคาดหมายทั้งยังมีความเป็นไปได้ที่จะขยายธุรกิจให้เติบโตอีกด้วย ราศีกรกฎผู้ที่เกิดวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคมยิ่งขยันยิ่งรวยสำหรับชาวราศีกรกฎหากใครที่ค้าขายทำธุรกิจจะมีรายได้ดีมากในช่วงนี้อะไรที่ลงทุนลงแรงไว้ก่อนหน้านี้จะเริ่มเห็นผลชัดในเดือนนี้ทำให้มีรายได้หลั่งไหลเข้ากระเป๋าไม่ขาดสายหากใครที่มีงานประจำแล้วทำอาชีพเสริมหรือมีธุรกิจของตัวเองร่วมด้วยมีโอกาสได้จับกำไรก้อนโตเกินกว่าที่คาดหวังไว้หากคาดหวังโชคลาภก้อนใหญ่แนะนำให้รีบสะสมบุญให้มากๆเข้าไว้จะสำลิดผล ราศีสิงห์ผู้ที่เกิดวันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายน ชาวราศีสิงห์เรียกได้ว่าไม่ว่าหยิบจับสิ่งใดหรือทำอาชีพใดก็ตามล้วนแล้วแต่มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมาก หากใครที่มีงานประจำจะทำอาชีพเสริมเพิ่มเติมก็มีโอกาสปังรายได้มากมี สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้เลยในเดือนนี้ ทั้งยังมีโชคลาภให้พอชื่นอกชื่นใจจากการเสี่ยงโชคและจากการงาน รับทรัพย์จากทุกทางจริงๆ หากเป็นสายสะสมบุญจะยิ่งดี เพราะมีโอกาสทำให้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านอย่างปราศจากอุปสรรค หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ